การร่นจากถนนสาธารณะเนี่ยอย่างแรกนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า แนวเขตถนนของเราเนี่ยกว้างเท่าไหร่ ในกรณีที่ถนนเนี่ยกว้างน้อยกว่าหกเมตรนะครับก็คือถนนสาธารณะเนี่ยกว้างน้อยกว่าหกเมตร เราจะวัดจากแนวกึ่งกลางของถนนสาธารณะนะครับ จากกึ่งกลางเนี่ยวัดเข้าไปถึงแนวอาคารเนี่ย ระระยะร่นเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับสามเมตรนั่นเองอีกครั้งนะครับ ก็คือถ้าถนนสาธารณะเนี่ยกว้างน้อยกว่าหกเมตรเนี่ย เราจะวัดจากกึ่งกลางของถนนเนี่ยเข้าไปถึงแนวอาคารเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับสามเมตรนั่นเองครับ อันนี้กรณีแรกนะครับ กรณีที่สองคือ ในกรณีที่ ถนนของเราเนี่ย นะครับ ถนนของเราเนี่ยกว้างน้อยกว่าสิบเมตร กว้างน้อยกว่าสิบเมตรนะครับ เราก็จะวัด จากกึ่งกลางถนนเหมือนเดิม วัดจากกึ่งกลางถนนนะ เข้าไปถึงแนวอาคาร รวมแล้วเนี่ยจากกึ่งกลางถึงแนวอาคารเนี่ยต้องมีระยะร่น มากกว่าหรือเท่ากับหกเมตรนั่นเอง นะครับก็คือถ้าเกิดถนน ของเพื่อนๆเนี่ยในที่ดินของเพื่อนๆที่จะสร้างบ้านเนี่ยกว้างสิบเมตรนะครับก็จะวัดจากกึ่งกลางถนนเข้าไปแนวอาคารเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับหกเมตรนั่นเอง ต่อมา ถ้าเกิดความกว้างของถนนเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับสิบเมตร แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบเมตร พูดง่ายๆคือถนนเนี่ยกว้างสิบเมตร อยู่ช่วงสิบเมตรถึงยี่สิบเมตรเนี่ย แนวเขตที่ดินเนี่ยครับ เราจะเริ่มวัดจากแนวเขตที่ดินก็คือแนวเขตถนนเนี่ยก็คือแนวเขตถนนเนี่ยวัดถึงแนวระยะร่นของอาคารก็คือ หนึ่งส่วนสิบ ของความกว้างถนนหนึ่งส่วนสิบของความกว้างถนนเนี่ยก็คือสมมุติว่า ถนนเนี่ยกว้างยี่สิบเมตรใช่ไหมครับ แล้วก็เอายี่สิบ ตั้งหารด้วยสิบก็คือจะได้ระยะร่นจากแนวขอบเนี่ยถึงระยะร่นเนี่ยสองเมตรนั่นเอง ถ้าสมมุติ ถนนกว้างสิบห้าเมตรแล้วก็สิบห้าหารสิบก็จะได้ระยะร่น หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆไม่แน่ใจเอาให้ชัวร์เลยก็คือระยะร่นคือของถนนเนี่ยที่มันกว้างอยู่ช่วงสิบเมตรถึงยี่สิบเมตรเนี่ยก็คือร่นจากขอบเนี่ยเข้าไปเนี่ยสองเมตรต่อมา อันสุดท้าย ในกรณีที่ถนนเนี่ยกว้างมากกว่ายี่สิบเมตรเนี่ยถนนกว้างมากกว่ายี่สิบเมตรเนี่ย ถ้าเกิดถนนกว้างมากกว่ายี่สิบเมตรเนี่ย เราก็จะวัดจากขอบแนวเขตที่ดินเนี่ยเข้าไปถึงแนวอาคารเนี่ยก็คือมากกว่าสองเมตรนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าถนนตามที่ดินของเราเนี่ย มันจะขนาดกว้างเท่าไหร่ เราก็จะดูตามกฎหมายของผังเมืองนะครับเนี่ยกฎหมายผังเมืองรวม ซึ่งทีนี้ บางคนเนี่ยเขาจะไปดูในแผนที่ของผังเมืองของอ่าตัวเขตที่ดินของเราแต่ว่าถ้าเกิดผมแนะนำเนี่ยให้เข้าไปที่เขตอบตหรือเทศบาลที่เราอยู่นะครับที่เราจะขออนุญาตเนี่ยแล้วก็ไปขอก็ไปถามเขาเลยนะครับว่า ที่ดิน ในเขตที่เราจะสร้างเนี่ย ไปดูเลยว่าผังเมืองเนี่ยมีระยะเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยสมมติมีแผนที่นะครับ สมมติว่า สมมตินะครับว่า บ้านของนายกเนี่ยอยู่บริเวณ ถนนเทศบาลยี่สิบตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณนี้ และทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเขาก่อสร้างโดยเขาไม่ได้ดูว่าระยะผังเมืองไม่เท่าไหร่เนี่ยเวลาไปขออนุญาตจริงเนี่ยก็ต้องมาแก้ไขแบบ ก็คือแบบตัวเนี้ย แบบผังบริเวณนะครับที่จะบอกว่าระยะร่นเท่าไหร่เนี่ย ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่า ทีนี้เราก็ต้องดูว่าเนี่ยสมมุติว่ากรณีที่บ้านของนายกเนี่ยอยู่ที่ถนนเทศบาลยี่สิบ เราก็ไปถามเทศบาลก็ได้ถามอบตก็ได้ว่าตรงเนี้ยต้องร่นเท่าไหร่เพื่อความชัวร์นั่นเอง เราก็มาดู เนี่ยเห็นไหมครับสีส้ม สีส้มทีนี้อบตก็จะบอกว่าหรือว่าเทศบาลก็จะบอกว่าเนี่ยสีส้มนะครับ สีส้มเนี่ยก็จะมี ความกว้างถนนอยู่ที่สิบหกเมตร อ่าสิบหกเมตรก็จะมีระยะร่นเท่าไหร่ก็คือเข้าในเคสของ กรณี ตัวนี้สิบหกเมตร ก็คือ เมื่อกี้ถนนสิบหกเมตรใช่ไหมครับ ก็จะเข้าในเขตของกรณีนี้คือความกว้างถนน มากกว่าหรือเท่ากับสิบเมตรหรือน้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบเมตร ก็คือเอาสิบหกหารสิบก็คือจากเขตถึงขอบเนี่ยก็คือ ลดลงมา หนึ่งจุดหก เมตรนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกลัวแบบไม่แน่ใจ ก็หรือว่าคนที่เขียนแบบเนี่ยไม่แน่ใจก็คือใส่สองเมตรเข้าไปเลย ในกรณีนี้แต่ว่าได้ให้ชัวร์นะครับก็คือไปถามเขตอบตเทศบาลก็ได้หรือไปหาข้อมูลในแผนที่ผังเมืองของแต่ละชุมชนแต่ละจุด เราก็จะรู้ว่าเราต้องร่นอะไรนะครับ